โอเคครับ สวัสดีครับนี่ผมช่องตีนะ ถ้ามีเสียงรบกวน ก็ขออภัยด้วยนะคือ วันนี้ผมจะมาสุ่มนะ ก็คือ สุ่มแจกคนดูนี่แหละ ผมจะมาให้ดูนะว่า มันจะมีเลขถึงสามนะ เพราะว่าผมบอกไว้แล้วว่า คนคนนั้นจะได้เลขอะไรนะ ผมจะมาสุ่ม แต่ผมจะให้ดูก่อนว่า คนที่จะได้คือใคร คนที่จะเออไม่ใช่สิ คนที่ คนนั้นเลขนั้นเลขที่คนนั้นเลขที่เท่าไหร่เลขอะไรเงี้ยโอเคไปดูกัน นี่กันมาดูคนแรกนะใครเอ่ยอันนี้น่าจะยังไม่เคยได้ อ่าโอเคเราเป็นสุดท้ายแล้ว อันนี้คือคนที่หนึ่ง อันนี้เป็นคนที่ สอง อ่าสอง คนนี้คนที่สาม คนนี้คนที่สี่ นะ แล้วใครที่ได้ผมก็จะโพสนะแล้วก็ ในช่องเขา เออ จาก สามเป็นสี่คนนะ คือเสียงลมดังๆนะผมว่า น่าจะได้อัดใหม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มาดูกันว่าหนึ่งถึงสี่ใครจะได้ โอเคคนที่สี่ได้ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ คนนี้นะคนนี้ คนที่สี่ ถ้า ดูคลิปนี้อยู่ก็ ทิ้งเบอร์ ไว้ให้ผมนะทิ้งเบอร์เอ้ยไม่ใช่ทิ้งเบอร์สิทิ้งเฟซ ชื่อเฟซอะให้ผมเดี๋ยวผมจะทักไป ให้รหัสนี้นะ โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า